สวัสดีค่ะ อิมค่ะ
สวัสดีค่ะแนทค่ะ
ค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคน Iron Girl นะคะ แน่นอนว่าเห็นเราสองคนแบบนี้จะต้องมีสินค้าหรืออะไรดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ และก็หลายๆ คนได้เห็นไปแล้วสินค้าตัวนี้นะคะ ที่หน้าแฟนเพจเรา ใครที่กด See First ไว้เนี่ย จะต้องไม่พลาดข่าวสารและการติดตามแน่นอนนะคะ ก็จะเห็นสินค้าตัวนี้บนหน้าเพจบ่อยๆอ่าแต่วันนี้นะคะเราสองคนจะเอาสินค้าตัวนี้ที่ทุกคนรอคอยมา unbox เปิดกล่องพร้อมกันไปเลยว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีฟังก์ชันแบบไหน
เอาเลยไหมคะพี่อิม
เอาเลยค่ะ ตัวนี้ มากล่องพร้อมๆกัน
นี่เลย
อ่า ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจาก Iron Man สี่คูณสี่ นะคะ ก็เพิ่งเดินทางสดๆร้อนๆมาจากออสเตรเลียเลยค่ะ ยังไม่ได้เคยทดลองใช้แต่อย่างใดอ่าตัวนี้นะคะเขาจะชื่อว่า Portable Power Station อ่าก็จะเป็นเหมือนแบตเตอรี่พกพาหรือเปล่า เหมือนเป็น power bank ขนาดใหญ่ดีกว่าภาษาชาวบ้านของเรา เรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ดูข้างกล่องเขาก็จะแพคเกจจิ้งสวยหรูดูดี แล้วก็มีหูหิ้วอ่า เหมาะสมอ่ะค่ะ ช่วยกันแกะหน่อยจ้า
ได้ค่ะ
เรามาเปิดดูข้างในเลยนะคะ ข้างในของเขานะคะ เปิดมาก็จะได้กับถุงอุปกรณ์ชุดสายไฟต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีอ่ะเขาวางไว้ก่อน แล้วก็กันกระแทกอย่างหนาแน่นอ่า
หนาจริงหนาจริง
ใช่ อันนี้เราต้องช่วยกันยกแล้ว <laughs> หนึ่งกล่องหนึ่งสองสามอ่า
อ่าได้
โอเคอ่ะถุงพลาสติกออก โอ้ย เป็นกล่อง แล้วก็ในกล่องก็จะมีคู่มือมาด้วยนะคะ คู่มือแบบนี้ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเดี๋ยวเราต้องแปลเอานะคะ ก็มีรูปภาพประกอบเข้าใจได้ง่ายดายค่ะอ่ามาดูตัวสินค้ากันค่ะ มีหูหิ้วมาพร้อมจับถนัดมือนะคะ รูปทรงสีโอเคเลย ทรงคลาสสิกหรูดูดีมีสไตล์อ่าสำหรับ
ดูสวยนะ ดูสวย
สายแคมปิ้งจะต้องมีสายเดินทางจะต้องมีสำหรับ gadget เยอะๆนะคะ ที่มี power bank มีโทรศัพท์ มีกล้องถ่ายรูปหรือว่า
อุ้ยเหมาะกับแนทเลยอะ
ใช่ไหม
แนทของเยอะ
ของเยอะอ่า อุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะต้องจำเป็นสำหรับเรามาดูหน้าตาข้างหน้าค่ะตรงนี้
อุ้ยปุ่มเยอะแยะเลย มันทำอะไรได้บ้างคะ
ปุ่มเยอะแยะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
จากอ่ะเริ่มจากทางซ้ายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่อง
อ่าฮะ
ยู เอส บี ช่องเสียบ ยู เอส บี มีตั้งแต่มีหลากหลายเลยตั้งแต่เอ่อห้าโวลต์ สามจุดหนึ่ง สิบแปด วัตต์อ่าแล้วก็จะมีเอ่อ ยู เอส บี Type C สำหรับเป็น output ชาร์จกับโน้ตบุ๊ก MacBook ได้อ่าตัวนี้ก็จะให้มาด้วยหายากจังเลย
อื ม
ไม่ใช่หายากสิอ่าเปิดก็กดค้างนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่หน้าจอแสดงผล อ่านง่ายอ่ะก็จะรู้เลยว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือที่
อืมอืม
หหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า
อ๋อ
อุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า
อ้าวแล้วตัวนี้ล่ะคะ
อ่า output ตัวนี้เรายังไม่มีชาร์จ ชาร์จจ่ายไฟ มีมีการจ่ายไฟมันก็เลยยังเป็นศูนย์แต่เมื่อเมื่อใดที่เรามีการจ่ายไฟหรือว่าชาร์จมือถืออะไรเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ อืม อือหือ
อ่า เขาก็จะบอกว่าการจ่ายไฟตอนนี้อยู่กี่วัตต์แล้วอะไรอย่างน
อ๋อี้ดีเลย
อ่า แล้วก็สำหรับ เอ่อ สาย gadget สายที่มี item เยอะๆเขาก็จะมีช่อง
อือหือ
สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยอ่า
โอ้
แล้วก็
ครบครบ
เวลาจะชาร์จ เวลาจะชาร์จค่ะน้องแนทค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ช่องนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่องที่เสียบกับโซลาร์เซลล์
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็น ถ้าจะเป็นของ Iron Man ใช่ไหมคะ เราจะเป็น เอ่อ อะไรนะ ปลั๊ก Edison ไปด้วยอ่า
อืม
ก็เสียบเข้านี่ได้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่อง เอ่อ input ชาร์จเข้านะคะ
โหนี่แนทใช้ครบเลย
แนทใช้ครบ
ครบ ครบเลยคนเดียวมีหมด
<laughs> มีหมด อ่า พอ พอมาดูช่องข้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมี เอ่อ ข้างด้านข้างก็จะมีระบายอากาศเนาะ ระบายอากาศซ้ายขวา แล้วก็จะเป็นช่อง เอ ซี output อยู่ สอง ช่อง
โอ้ดีเลย
อ่า เป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ แล้วก็ ห้าร้อย วัตต์นะคะ มีถึง สอง เต้าเสียบด้วยกัน
อื
อืม
มอันนี้มันชาร์จเอ่อพวกไดร์เป่าผมได้ไหมคะ
ใช้ไดร์เป่าผมได้ ได้ค่ะ ใช่ เพราะว่าเห็น เห็นปลั๊กอย่างนี้เป็น
ค่ะ
เป็นประเทศไทยไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะเขาก็ใส่ใจมีรายละเอียดอีก
ใช่ใช่ อื ม
อ่า มาดูพร้อมกันเลยว่าในถุงนี้มีสายอะไรบ้าง โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อันแรก
อือหือ
อ่า อันนี้มีเต้าเสียบ ก็น่าจะมีตัวนี้
อืม
อ่า เสียบเข้าไป
อือหือ
นี่เป็นอะไรเอ่ย input แน่เลย ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จตรงนี้ เอาเมื่อกี้
เสียบกับตรงนี้อ่าเดี๋ยวนะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าอีกทีแล้วกันเมื่อกี้แนทบอกว่าใช้ไดร์เป่าผมได้ใช่ไหม
อ่าโอเคข้างหน้าข้างหน้าก่อน ใช่ใช่ใช่
พอใช้ไดร์เป่าผมเราจะต้องมีตัวแปลงอันนี้ก่อน
อือหือ
อืม ให้มาถึงสองอันเลย สองชิ้นเลย
อือหือ
ก็เสียบเข้าไปเลยจ้า เพราะว่าไดร์เป่าผมประเทศไทยของเราก็จะเป็นปลั๊ก
ใช่
ลักษณะนี้เนาะ
ใช่หัวมันจะใหญ่หน่อย
เราจะ อ่า แล้วก็จะเสียบแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
กลม
และเมื่อกี้เราอยากได้ไดร์เป่าผมใช่ไหมคะ อยากจะลองใช้ เอ่อ กระแสไฟ เอ ซี
ๆอือหือ
ขอไดร์เป่าผมค่ะ
วันนี้นัดไม่มี
ไม่มี
มีแต่ลมบนผมใช้ได้ไหมอะคะพี่อิ่ม
ได้ค่ะ ลองเลย
ลองใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับการใช้ไฟ เอ ซี
อ๋อเสียบได้เลยใช่ไหม
เสียบได้เลยเพราะเรามีตัวแปลงแล้ว อ่า ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานเราจะต้องมาเปิดสวิตช์ด้านหน้าตัวนี้ก่อน อ่า เห็นปุ่ม เอ ซี ไหมคะ ปุ่ม เอ ซี ยังไม่ขึ้นไฟแสดงว่าเรายังไม่ได้เปิดการใช้งาน
อือหือ
กดค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีค่ะอ่า
อ
พอไฟติดืปุ๊บเราก็ใช้งานได้เลยอ่าลองเปิดเครื่องนะ
ม อืมอือหือ
ปึ๊บปึ๊บอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็พอ การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราต้องดูด้วยว่า เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆใช้กระแสไฟกี่วัตต์ใช้ไฟเท่าไหร่พอเพียงพอสำหรับการจ่ายไฟของ power station ตัวนี้ไหมเนาะ
อืม
รอร้อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาม้วนมันแล้วแต่แต่ก็เดี๋ยวม้วนสดๆเลยนะ อ่าคนละชาติคนด้าน อ่า เราก็จะได้ไฟฟ้า
รอนสวย
ลอนสวยๆอ่า ร้อนไหมล่ะร้อนไหมล่ะร้อน
ๆร้อนอยู่อุ้ยร้อนอยู่นะใช้ได้เลยอ่ะ
นะ เออ ใครว่าแคมปิ้งจะไม่สะดวกสบายแล้วก็ผมเราก็จะเออกระเซาะกระเซิง
อืมใครว่าเราจะไม่สวย
ใช่บางทีไปไปแต่ละที่เสียบไดร์เป่าผมไปปุ๊บเครื่องม้วนผมไปปุ๊บไฟดับทั้งหมู่บ้านอย่างนี้ก็ไม่ดีไม่เอา
อือฮึ ไม่ดียังมีตัวนี้อยู่
อ่า จะต้องมีตัวนี้ค่ะอ่า แสดงว่าช่อง เอ ซี ตัวนี้ใช้อย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ค่ะ
นะเก็บอุปกรณ์ก่อน
ค่ะ
แล้วเรามาดู ช่องด้านหน้าเป็น ยู เอส บี บ้างไหมคะ ยู เอส บีบ้าง
มาเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้วอันนี้เป็น iPhone ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
เป็นหัวไทอะไรเอ่ย
ไทซี
อันนี้เป็น Type C พอดีเลยอ่ะสมมติว่าเราไม่มีอะแดปเตอร์ตัวนี้
อือฮึ อือฮึ
อ่า
เราทิ้งไปเลย
เราก็จะเสียบ output เป็น Type C ตัวนี้ได้เลย
โห
เอ อ
สะดวกมากอ่ะ
อ๋อ
ตึงไหม นี่ไง
ตึงอ่าเข้านะเข้านะ ชาร์จอยู่นะ อืม
น
ก็สะดวกสบายค่ะแล้วก็ช่อง
ี่
เอ ซี เราก็จะเหลืออีกสองช่องช่อง
อืมเอาไว้ชาร์จกล้อง
ยู เอสบีแล้วก็จะมีอีกสามช่องโอ้โหชาร์จกันหลายๆเครื่องพร้อมกันไปได้เลยอ่า
ซื้อค่ะแนทซื้อ
ซื้อ ซื้อได้เลยค่ะที่ Iron Man โฟร์ โฟร์ Platinum Flagship Store หรือว่าซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ
อย่างนี้บอกราคาได้ยังอ่ะพี่อยากรู้แล้วว่าอยากซื้อแล้วอ่ะ
ตัวนี้อยากทราบราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ
คุณสมบัติครบครันแบบนี้สำหรับ Portable Power Station ตัวนี้นะคะความจุจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด แอมป์เลยค่ะความจุแบบจุกๆแต่ขนาดกระทัดรัดนะคะก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ LiPo โฟร์ ชาร์จได้นะคะก็จะชาร์จเข้าตัวมันได้แล้วก็สามารถเป็น output ออกไปได้ด้วยหน้าจอ แอล ซี ดี อ่านง่ายนะคะมีช่องต่อปลั๊กโซลาร์เซลล์ ดี ซี ปลั๊ก Anderson นะคะระบบชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์มีหมดในตัวนะคะแล้วก็ช่องจ่ายไฟ เอ ซี ดี ซี สำหรับชาร์จนะคะแล้วก็มีเต้ารับ สิบสอง โวลต์นะคะเต้ารับ ยู เอส บี แบบหลายแรงดันเลยให้เราเลือกใช้นะคะแล้วก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ
อือหือ
หนึ่งพัน วัตต์ สองร้อยสามสิบ โวลต์ทั้งสองช่องเลยนะคะแล้วก็สำหรับแหล่งจ่ายไฟก็มีมากมายหลายช่องค่ะที่เราได้เห็นไปนะคะตัวนี้สำหรับการชาร์จค่ะน้องแนทค่ะ
อือหือ ค่ะ
เมื่อกี้เรายังไม่ได้พาดูสายพวกนี้เยอะแยะเลยมีอะไรบ้าง
ใช่มันเยอะอะพี่อิ่มมีใช้อะไรได้บ้างคะ
อ่า ได้ค่ะ ตัวแรกนะคะที่ให้มานะคะก็จะเป็นสายชาร์จนะคะสำหรับสายชาร์จของเราเนี่ยก็จะให้มาแบบสองปลั๊กปลั๊กสองแบบเลย ปลั๊กตัวนี้ใช้สำหรับต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าประเทศไทยเราใช้ตัวนี้อ่าแล้วก็ถอดเปลี่ยนหัวออกได้นี่
อืม
สำหรับเสียบไฟบ้านนะคะก็มาที่ Input อ่าแล้วก็ชาร์จไฟบ้านเข้าไปได้เลย ตัวนี้ชาร์จหนึ่งครั้งเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาแค่แปดชั่วโมงเองค่ะ
ว้าว
ก็ ชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืน คืนนี้ชาร์จทิ้งไว้เช้ามาก็หิ้วขึ้นรถแคมปิ้งได้เลยสบายมาก
อืม สบายดีจัง
อ่า Input ตัวนี้ไปแล้วนะคะการชาร์จ
ค่ะ
การชาร์จของเราถ้าเข้าป่าหรือว่าไปที
อือหือ่
ที่ไม่มีไฟฟ้าให้เราชาร์จนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ สายตัวนี้ก็จะเป็น Input แบบชาร์จเหมือนกันนะคะ เสียบเข้าไปรูเดิม รูเดิมมันสองไม่สอง <laughs> ช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเสียบเข้าเต้าเสียบบุหรี่ในรถอ่าก็จะชาร์จจากแบตเตอรี่รถยนต์เข้าสู่เอ่อ
อืม
power station ของเราได้เลย ตัวนี้
ขับไปชาร์จไป
ขับไปชาร์จไปก็ได้อ่า
<laughs>
สำหรับการชาร์จในรถยนต์นะคะ ใช้เวลาที่ สิบหก ชั่วโมงอ่ามันก็กระจายไฟเข้าตัวนี้น้อยหน่อยกว่าไฟบ้านอ่าแทนที่ดีก็ชาร์จไปเต็มๆเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อ
และเราก็ยังอยู่ต่อกันที่ output ก็คือการชาร์จไฟเข้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวปลั๊ก Anderson นะคะ เสียบเข้าไปตรงแดงก็แดงดำก็ดำนะคะ เสียบเข้าไปสำหรับโซลาร์เซลล์ของ Iron Man นะคะก็เป็นหัว
ค่ะ
Anderson เลยนะคะ เสียบเข้าไปต่อพ่วงเอ่อถ้าเป็นแสงอาทิตย์แบบสม่ำเสมอเนาะก็จะใช้เวลาการชาร์จเพียงแค่แปดชั่วโมงเท่านั้นเอง
อือหือ อืม
แต่มีทั้งแสงจ้า มีแดดบางเบาหรือว่ามีฝนอะไรเงี้ยก็จะบวกเวลาเพิ่มเข้าไปนะคะอ่าก็จะสะดวกสบาย
อืม อืม อืมอืม
แบบนี้ ส่วนสาย
ชาร์จได้หลายแบบ
ใช่แล้ว
ดีดี
อ่ะตัวนี้ก็จะงงๆเหมือนกันว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาไม่ค่อยเคยเห็นเนาะอ่าก็จะเป็น output อ่า output เราก็จะมาเสียบตรงนี้เพราะว่ามีช่องให้หลายช่องสำหรับเรามีอุปกรณ์เยอะๆเราใช้ช่องเอ่อสิบสองโวลต์ช่องนี้เต็มแล้วเราก็จะมีช่องนี้สำรองไว้อ่าสะดวกสบายแล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้งานตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อือหือ โอ้โห อืม ใช้ยังเหลือๆอะ
ใช้อย่างเหลือๆเดี๋ยวเราก็จะไปขอไปทดลองโซลาร์เซลล์ของ
อืม
Iron Man สักหน่อยว่าชาร์จตัว Power Station เนี่ยได้ยังไง
อุ้ยดีเลยแนทอยากดู
ไหนๆก็ unbox ทั้งทีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะคะตอนนี้
อืม แดดเปรี้ยงเลยค่ะ
แดดเปรี้ยงๆเลยเวลา
<laughs>
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
ก็คือต้องหมวกต้องมาแล้วอ่าเราจะมา
หมวกต้องมา
test การชาร์จกับโซลาร์พาเนลจาก
ค่ะ
Iron Man กันนะคะ
อืม
ก่อนอื่น ต้องเสียบก่อนค่ะนะเสียบให้หน่อยจ้า
ค่ะ
หน้าจอ
<chuckles>
set up มาให้ด้วย แล้วก็จะมีสายยาวๆแบบนี้มาให้นะคะมาต่อให้
อืม อือหือ
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยจ้า
มีบวกกับลบเนาะ
มีบวกกับลบ หนึ่ง สอง สามว
อื มอ่าแดดมาพอดีเลย
แค่นี้เองก็จะชาร์จเข้าแล้วนะคะ
อืม
หน้าจอของ controller ของ Solar Panel Iron Man นะคะ ก็จะบอกสถานะว่ากำลังชาร์จอยู่
อืม
แล้วก็จะต่อเข้าตรงนี้นะคะ เราก็มีหน้าจอบอกสถานะ
ค่ะ
ด้านหน้านะคะว่าตอนนี้แบตของเราเหลือเอ่อ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวชาร์จไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ง่ายๆ แล้วก็จะมีกระแสไฟใช้กันแล้วค่ะ
ใช้ง่ายทุกอย่างเลยอะพี่อิ่ม
ใช้ง่ายทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ผู้หญิงเราก็ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
มันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ แปดกิโลเองตัวนี้
อ่ะ เออ <laughs>
อ่า
เหมือนยกส้ม <laughs> ยกแตงโม
เหมือน ยกส้มหนึ่งโลสองโล อ่า
<laughs>
เหมือนไปจ่ายตลาดแหละ
ไม่ใช่ใส่ตลาด
ค่ะ และหลังจากที่เราไปทดลองชาร์จ Solar Panel จาก Iron Man มาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีฟังก์ชันหลากหลายการใช้งานสะดวกสบายมากนะคะสำหรับอุปกรณ์ของ Iron Man แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่สามารถใช้ได้นะคะตัวนี้คุ้มค่ามากๆขนาดกระทัดรัดที่
อืม
ห้าสิบเอ็ด แอมป์นะคะ เจ้า Titan ห้าร้อย Power Station ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจสนนราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
อื ม
อืมมาเจอเราได้ที่ไหนคะ
ที่ศรีนครินทร์หกสิบเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยู่ไกลก็สั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ
ค่ะ
ที่เพจของเราก็
ได้เลย
inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงการรับประกันของเรา รับประกันนานๆไปเลย สอง ปีด้วยกันนะคะอ่ามีปัญหาก็ติดต่อมาได้ค่ะ
ว้าว ดี
และอย่าลืมค่ะ ที่สำคัญทุกท่านต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์เพจด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจของเรา Iron Man ซี ดับเบิลยู ดี Thailand นะคะ TikTok Line Official YouTube นะคะ
อืม
ก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายให้ติดตามกัน แล้วก็กด See First ไว้ด้วย เผื่อจะมีโปรโมชั่นแล้วก็สินค้าใหม่ๆให้น่าติดตามกันนะคะ
อือหือ
สำหรับคลิปหน้าเราจะพามาชมสินค้าอะไรหรือว่าพาชมรถคันไหนที่แต่งแบบสวยๆแล้วก็ใช้งานจริงด้วยค่ะ
ไปค่ะ อืม อือหือ
ก็ติดตามเราคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ